สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ EP ที่ 143 นะคะ มาแบ่งปันเนาะ1เซตจะมี 5 กระถางนะคะ ราคา 290 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันพรุ่งนี้วันที่ 6 พฤศจิกายนนะคะ สำหรับใครอยากจะ ซื้อเพิ่ม แล้วก็เอาไปรวมส่งของคลิปเมื่อวานได้นะคะ ปูส่งให้พร้อมกันเลยเนาะ เบอร์ปูที่ขึ้นให้สามารถโทรหรือแอดไลน์มาสั่งซื้อได้เลยนะคะ เรามาดูเซตที่ 1 กันนะคะ เซตที่ 1 กระถางที่ 1 จะเป็นไผ่ด่างนะคะ มี 2 ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะ ไผ่ด่าง ปูได้มาในนามไผ่ด่างเนาะ ปูก็ขายในนามไผ่ด่างนะคะ กระถางที่ 2 จะเป็น จังหวัดศรีสะเกษคุ้มๆเลยนะคะ จุกเลยมี 3 ต้นในกระถางนะคะ เอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอหรือจะแยก เป็นกระถางก็ได้นะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะเป็นจังหวัดจะเป็นเดือนกันยายน มี 2 ต้นในกระถางนะคะ กันยายนนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนเนาะ คุ้มๆเลย กระถางที่ 4 จะเป็นจังหวัดบึงกาฬนะคะ โตไปเรื่อยๆหน้าก็จะเริ่มออกสีก็จะเริ่มมานะคะ บึงกาฬ กระถางที่ 5 จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ จะเป็นหน้านี้เนาะหน้าเขียวนะคะ แต่ก็จะเป็นด่างเหมือนกันนะคะ กลมมี 2 ต้นในกระถางนะคะ เซตที่ 1 นะคะ เซตที่ 1 เซตต่อไปเซตที่ 2 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็นเพชรจอมทองนะคะ ก็จะมีป้ายมานิดๆอย่างนี้เนาะ ผ่าจากแม่ป้ายนะคะ เพชรจอมทองกระถางที่ 1 กระถางที่ 2 เป็นไทยวิจิตรนะคะ เป็นไม้ด่างเนาะนี่นะคะ ด่างออกขาวๆเหลืองๆแบบนี้เลยนะคะ ไทยวิจิตรนะคะ กระถางที่ 3 จะเป็นสีกาญจนานะคะ เป็นฟอร์มกอเนาะมี 3-4 ต้นในกระถางนะคะ สีกาญจนานะคะ กระถางที่ 3 กระถางที่ 4 จะเป็นเทพราชาบอนกาบนะคะ เทพราชานะคะ กระถางที่ 5 จะเป็น นารีบุรพาดูไซส์นะคะในใบใหม่ ป้ายลึกๆ ป้ายสวยๆไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เซตที่ 2 นะคะ เซตที่ 2 ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ เซตต่อไปเซตที่ 3 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็น หนุมานเผาลงกาเป็นตัวของอาจารย์เสริมนะคะ นี่นะคะ ใบจะแตกต่างจากตัวเดิมโดยสิ้นเชิงนะคะ ใครไวใครได้เนาะ วันนี้เอามาจัดเซตแบ่งปันนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่2จะเป็นบันดาลทรัพย์นะคะ ไม้เก่าหน้าเก็บนะคะเลี้ยงนอกตู้จะสีเข้มสวยมากนะคะบันดาลทรัพย์ กระถางที่3จะเป็น ทศกัณฐ์นะคะหน้าเริ่มมาแล้วเนาะนี่นะคะทศกัณฐ์ไซส์สูงๆโตๆแบบนี้เลย กระถางที่4จะเป็นสุวรรณนาคีจะเป็นบอนกาบนะคะสุวรรณนาคี กระถางที่5จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะตัวนี้ก็บอนกาบเนาะ พระโมคคัลลานะนะคะเซตที่3นะคะ เซตต่อไปเซตที่4กระถางที่1จะเป็นหนุมานเผาลงกาจะเป็นตัวเดิมเนาะนี่นะคะใบเขาจะแตกต่างกันเลยแต่สีจะใกล้เคียงกันนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นหนุมานเชิญธงมี4ต้นนะคะหัวก็น่าจะนิ้วโป้งนะคะเอาไปเปลี่ยนดินปลูกใหม่นะคะลงเป็นฟอร์มกอเนาะหนุมานเชิญธง กระถางที่3จะเป็นทองพันช่างนะคะ มี3-4ต้นเลยนะคะตัวนี้ก็เอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเนาะ หน้าก็จะกัดเริ่มกัดเป็นสีแดงมานะคะทองพันช่าง กระถางที่4จะเป็นเดือนเมษายนมี2ต้นในกระถางนะคะเดือนเมษายนนะคะ2ต้นในกระถาง กระถางที่5จะเป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ ไซส์โตมากนะคะเนี่ย เอาไปอัพ เปลี่ยนกระถางแล้วก็หาไม้ค้ำเนาะเพราะต้นเขาสูงโตแล้วนะคะ เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไปเซตที่5นะคะ กระถางที่1จะเป็นสีกาญจนานะคะดูใบใหม่ ป้ายสวยมากจะเป็นตัวเจน1เนาะนี่นะคะสีกาญจนา กระถางที่2จะเป็นราชาวดีนะคะราชาวดีไม้ด่างใบกลมนะคะราชาวดี กระถางที่3จะเป็นรัตนสินนะคะป้ายทุกใบนะคะ รัตนสิน กระถางที่4เหมือนฝันนะคะเหมือนฝัน ไซส์ก็ประมาณนี้นะคะเหมือนฝัน กระถางที่5จะเป็นจังหวัดสงขลานะคะมี2ต้นในกระถางเนาะ สงขลานะคะนี่ เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6กระถางที่1จะเป็นเพชรจรัสแสงนะคะด่างแบบนี้ทุกใบนะคะเพชรจรัสแสงนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะมี2ต้นในกระถางนะคะด่างแบบนี้เลย นี่นะคะเทวกรรมรังรัก กระถางที่3จะเป็นเล่าปีนะคะเล่าปีนี่ มี2ต้นในกระถางเลยนะคะเพิ่งมีมาแบ่งเนาะนี่นะคะใครไวใครได้นะคะ กระถางที่5กระถางที่4จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะนางรากสดป้ายแบบนี้เลยกระถางที่4 กระถางที่5จะเป็นหนองบัวลำพูนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพู นี่นะคะ หน้าเริ่มมาแล้วเนาะ นี่นะคะ เซตที่6นะคะ เซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะ กระถางที่1จะเป็นปู่โสมนะคะ นี่ ไม่แน่ใจว่าไม้ลงหัวหรือยัง แต่ว่าความด่างสวยมากนะคะ เอาไปอัพกระถางตั้งแม่ได้เลยนะคะ ปู่โสมนะคะ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะในใบใหม่มา ด่างแบบนี้เลย องค์หญิงทอฝัน กระถางที่3จะเป็นหาเจ้าหลาวนะคะ มี2ต้นในกระถางเนาะ เป็นไม้ด่างใบกลมนะคะ น่าจะเข้มๆแบบนี้เลย กระถางที่4จะเป็น เรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองเนาะ มี2ต้นในกระถางนะคะ เรียกทรัพย์ ไม้ใบกลมเข้มอีก1ตัวนะคะ ที่น่าเก็บนะคะ กระถางที่5จะเป็นวาสนาดี นี่นะคะ วาสนาดี สีหวานๆแบบนี้เลยนะคะ ชื่อเป็นมงคลเนาะ มีติดบ้านไว้นะคะ วาสนาดี เซตที่7นะคะ เซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะ เซตที่8กระถางที่1จะเป็นสุนทรภู่ มี3ต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอเลย3ต้นในกระถางนะคะ กระถางที่1กระถางที่2จะเป็นพลักนะคะ พลักมี3ต้นในกระถางนะคะ เอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเนาะ เปลี่ยนดินอัพกระถางนะคะ ปลูกเป็นฟอร์มกอเนาะ พลักนะคะ กระถางที่3จะเป็นเทราปตีนะคะ ใบใหม่ ความสวยกำลังจะมาเนาะ เอาไปไล่แดดนะคะ เทราปตีกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นรัตนสินนะคะ นี่ป้ายทุกใบเลย รัตนสิน กระถางที่5จะเป็นจังหวัดอุดร จังหวัดอุดรมี2ต้นในกระถางนะคะ จังหวัดอุดรนะคะ นี่นะคะ เซตที่8นะคะ เซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะ กระถางที่1จะเป็น หงส์ดรุณนะคะ หงส์ดรุณมี2ต้นในกระถางนะคะ หงส์ดรุณนะคะ กระถางที่2จะเป็นเหมือนฝันนะคะ เหมือนฝัน นี่นะคะ โตเต็มที่เขาก็จะเริ่มกัดพื้นเป็นสีชมพูเนาะ เหมือนฝันนะคะ กระถางที่3จะเป็นพัทยา พัทยาไม้ใบกลมชมพูนะคะ พัทยา กระถางที่ 4 จะเป็นทิพวารีผ่าจากดารานพรัตน์นะคะ ทิพวารีเนาะผ่าจากแม่ด่างนะคะ นี่แม่ด่างแม่ป้ายเนาะนี่นะคะ กระถางที่ 5 จะเป็นเกษตรศาสตร์มี 2 ต้นในกระถางนะคะ เกษตรศาสตร์นะคะนี่ เซตที่ 9 นะคะเซตที่ 9เซตต่อไปเซตที่ 10 นะคะ เซตที่ 10 กระถางที่ 1 จะเป็นณเมืองนนแผงนะคะมี 2 ต้นในกระถางคุ้มๆเลยนะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยณเมืองนนแผงนะคะมี 2 ต้นในกระถาง กระถางที่ 2 จะเป็นจังหวัดพัทลุงนะคะไซส์นี้สามารถอัพกระถางได้เลยเนาะ นี่นะคะใบแข็งแรงใบแข็งใบหนานะคะ กระถางที่ 3 จะเป็นเกาะเกร็ดนะคะจะเป็นตัวเจน 1เนาะ นี่นะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยเกาะเกร็ดนะคะ กระถางที่ 4 จะเป็นจังหวัดนราธิวาสมี 2 ต้นในกระถางนะคะ นราธิวาสนะคะกระถางที่ 4 กระถางที่ 5 จะเป็นหนุมานเชิญธงมี 3 ต้น หน่อที่ 4 เหมือนกำลังโผล่นะคะเอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางปลูกเป็นฟอร์มกอนะคะเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธง เซตที่ 10 นะคะเซตที่ 10 เซตต่อไปเซตที่ 11 นะคะ กระถางที่ 1 จะเป็นชายชนนะคะนี่ป้ายสวยๆเลย หลอดใหม่ก็ป้ายนะคะไซส์นี้สามารถอัพกระถางได้เลยเนาะ ชายชนนะคะกระถางที่ 1กระถางที่ 2 นะคะเทราปตีหน้ากำลังมานะคะมี 2 ต้นในกระถางเนาะ เทราปตีนะคะกระถางที่ 2กระถางที่ 3 จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะเรียกเงินเรียกทองเนาะโตเต็มที่ใบก็จะเริ่มใหญ่กลมเข้มนะคะนี่นะคะใบแข็งนะคะเรียกทรัพย์ กระถางที่ 4 จะเป็นจังหวัดขอนแก่นนะคะตัวนี้ก็ ใบใหญ่นะคะยิ่งโตยิ่งใบใหญ่นะคะสีก็จะเข้มขึ้นนะคะจังหวัดขอนแก่น กระถางที่ 5 จะเป็นศิลาเพชรนะคะไซส์นี้ก็สามารถ up size ได้เลยเนาะศิลาเพชรนะคะ เซตที่ 11 นะคะเซตที่ 11 เซตต่อไปเซตที่ 12 นะคะเซตที่ 12 จะเป็นเซตหนุมานเนาะ กระถางที่ 1 จะเป็นหนุมานคุกฝุ่นนะคะ เซตหนุมานนี่สามารถ up size กระถางใหญ่ได้เลยนะคะกระถางที่ 1หนุมานคุกฝุ่นนะคะ นี่นะคะไปถึงก็เอาไม้ค้ำเขาไว้ก็ได้นะคะเขาสูงเนาะ กระถางที่2จะเป็นหนุมานเชิญธง นี่ก็ up size ได้เลยนะคะหนุมานเชิญธงนะคะ ต้นโตๆเลย กระถางที่3จะเป็นหนุมานอาสาตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ baby นะคะ นี่นะคะหนุมานอาสาคุ้มๆเลยนะคะ กระถางที่4จะเป็นหนุมานถวายแหวน ก็ up size ได้เลยนะคะ กระถางที่5จะเป็น หนุมานออกศึก นี่ก็ up size ได้เลยนะคะ up size ได้เลยเนาะ เซตที่12นะคะ เซตที่12สำหรับวันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปัน 12 เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ